สวัสดีครับอยู่กับช่องพลายบุญส่งน้องธันวานะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดี ทุกท่านเลยนะครับ นี่อยู่ที่หน้าบ้าน พี่เล็กนะครับ ดูพี่เล็กจัดลายอยู่นะครับ พี่ก็เพิ่งไปดู ลายซับมงคลมานะครับ ที่พระเอามาฝากไว้ตรงนี้นะครับ พาไปดูต่อนะครับว่า พี่เล็กแกเขียน หน้าควาญเมืองไปถึงไหนแล้ว พาไปหาควาญเต้ยด้วยนะครับ เราก็ต้องขึ้นเขา ผ่านเขาลูกนี้มาแล้วก็ลงมานะครับ กว่าจะขึ้นมาได้ก็ใช้เวลานานนะครับ นะครับ ไปดูกันครับ
มาแล้วมาแล้ว มานี่มานี่เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ ไปแล้ว อ่ะทุกผู้ทุกผู้ครับพี่น้อง
อืมคืออื่นยัง
เอินวะ
อื่นมาคือแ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 อ
ไปเพิ่นถ้าเอินนี่สิทางบ้านเพิ่นเอินนี่เลยครับ
ผู้ใดพาอื่น ฮะ
บ้านผมเพิ่นเอินนี่สิดิ
แอแอแอฮะ
ครับ
เออ
เอ๊ะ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  เอ๊ะ
เอ้าผู้ใดเขียนยังไงนี่ โอ้ยเจ้าดิ <laughs> บ้ามาใส่แว่นตาดิ
มีวันลอยลอยเหรียญกับพี่น้อง ครับ เงียบไปครับไปเงียบไปครับ
ถึกใจเจ้า
จะเลิกแค่
อีโยกครับ มีผู้ใดครับควาญเต้ยด้วยครับ
หมาน่ากลัวมากโอ๊ย
นั่นละ
หมาน่ากลัว นี่ อืม อืม ลอยเหรียญลอยกันดอกจริง
เห็ดบาปมัน
ๆเขาฆ่าเราอยากได้ด้วยแต่ เฮ้ยถือใจได้เลยเลย
ถึกใจด้วยเนาะ
ถือใจได้เลย
ถึกใจในสิ่งนี้เนาะ
ใจได้เลย นี่ครับ
เกือบจะเสร็จแล้วครับ
เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไป ผู้ใดว่าอยากเห็นผมขี่คอนเมืองไงนะ
หืม
อยากเห็นผมขี่คอนเมืองเนาะแล้วผมขี่คอนเมืองให้พี่น้องเบิ่งครับครั้งแรกในชีวิตครับ
อืม
ได้เห็นแน่นอนครับพี่น้อง อีกบ่โดนครับ ช่วงในตาต่อจากนาทีตอนนี้ไป
อ
ท่านืผู้ชมจะได้พบกับพับกบพับกบ
ม ตลกคนเดียวใจเนาะ
เอาเปิดโตเปิดโตไปในติด
เปิดตัวไหน
เปิดโตแบบขึ้นมาล่ำไหม
เออเวีย
อะไรระทึกระทึกระทึก
ช่วงนาทีนับต่อจากนี้ไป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  เป็นนาทีระทึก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 ท่านจะได้พบกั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 บ ขวานปวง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 
โอ้ย โอ้ย แกเอาเรื่องมาให้สร้างขึ้นได้กัน บุญตัว
เจ้า เจ้าก็ย่างออกมาวะ ไปแล้วครับ
เนี่ย พับกบพับกบ นี่นี่ นี่มานะ มามา เออ เออมา เนี่ย
โอ้ไปเลย
เออไม่ไม่
สยองสยอง
เดี๋ยวเขาจะขึ้นช้างให้ดูนะครับ
มามา อันนี้เกี่ยวกับตอแล้วมั้ง
กระตอดปลาเคียนเออลูกพี่
ฮะ
กระตอดปลาเคียนเออดัด
เอ้มอ
หึ
เอ้เราเปลี่ยนเลย
โดนกินเลย
เฮ้ย
รูปหัวใจ
ไม่ใช่ผม เออโอ้มาแล้วมามามา มามาเลยนี่ ตัวครับพิษพิษเลยตัวครับ มา
ลงปูนขาวเกือบจะเสร็จแล้วครับก็เหลือลงเสร็จจากปูนขาวก็ลงขมิ้นครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
เป็นอันเสร็จพิธีครับ
อ๋อคุณโสภาไม่อยู่ครับตอนนี้ครับอยู่กับกวนนี้ครับ ครับ
ช่วงนี้ท่านจะได้พับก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 บพบกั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 บ
ช่วงนาทีต่อจากนี้ กับท่านผู้ชมรอคอย
เออ
มาทั้งสิบห้าปี
นี่เป็นภาพมุมสูงนะครับ เป็นมุมกล้อง
ท่านผู้ชมจะได้
ไอ เป็น
พบกับ กับกบ
<laughs> เป็นเทคโนโลยีใหม่ของช่องพลายบุญส่งน้องธันวาครับภาพมุมสูงฮะ นี่ครับ โอ้เสือตัวนี้คอยจำได้ว่าเมื่อวานวะ
ไหน
นี่เสือเสือไล่คืออยู่ในเวทีนะมัน
สองตัว
เวทีมโหรีนะ เด็กเด็กเด็กเลย
สักอะไรสักกว่า
เออ เออ นี่
อีกออก
มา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 
โอ้ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
มาต่างเงินผมมา
โอ้ยขึ้นแล้ว โอ้นี่ครับ
จ๊อบผม
วันไหนที่อยากเห็นควาญเต้ยขึ้น
มามา เออ
ขึ้นขวัญเมืองครับนี่ครับ
เด้อ
ขึ้นแล้วครับครั้งแรกครับดูครับ
เฮ้า
ใครบอกว่าเขาไม่กล้าขึ้นนะฮะนี่ของเทครับ
ฮะหันหัวเสียแน่เด้อ อ้าว
เอ้า
ไม่ได้โม้
ต่างกันต่างกันกับเส้นสันให้กับหัวนี่
ฮะ
เนาะ
มาไงดิ
เออ
โอ้ต่างกันตัว
มาดิ
เส้นสั้นขวัญเมืองเนาะ ก็ นี่ก็ลงปูนขาวเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
โอ้ เด็กขี้นี่ใส่แว่นตานี่ปาดทั่ว
เป็นยัง
บ่แน่ผู้ใดเด้อ
ผมมีเวลา
มันมีเวลา
ขั้นตอนต่อไปก็เป็นการ ลงขมิ้นนะครับ โอ้โห
อยากจันเจ้าเนี่ย
เต้ยนะฮะ นี่ครับ ภูมิใจนำเสนอมากเลยนะ
เสียงรอเสียงรอเนี่ยผักเสียงรอเนี่ย
โอ้ยเสียงคอยรออยู่แล้วทิศ ก็ต้องดัดต้องยังเลยเสียง
อาฟง อาฟงนะ
เอา
เสียงหนังจีนเนี่ยผักเลย อู้ครั้งแรกเลยครับพี่น้องครับ เป็นสั้นๆเล็กน้อยครับผม
โอ้ สวยครับ หน้าขวัญเมืองจะใหญ่กว่าหน้าแซมสันนะครับ
มาแล้วครับเขียน
ถ้าวันนี้เขียนออกงามคักเอื้อนดิ
งามตัว
เออถ้าโลกมัน งามคักเอื้อนดิ
เขียนกัน
นี่ครับมาอยู่ ได้หลายปีแล้วนะครับ
ครับ
ยังไม่ได้ขึ้นคนเมืองสักทีครับนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับ
โอ้ยขวัญเอ้ยขวัญมา
ครับผม เป็นบุญวาสนานะครับ
สวยงาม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 
โอ้เขาเป็นมือที่แดงแห้งเดี๋ยวเนาะทีเนาะ
อืม เสนามนะ มีงานพิธีมงคลต่างๆใครจะบวชลูกบวชหลานนะครับ สนใจติดต่อช้างแห่งานได้ที่ พลายสอนสิริทรัพย์มากนะครับ มีช้างบริการ ทั้งพลายสั้นๆแล้วก็ขวัญเมืองนะครับ
เอาที่โฆษณาให้สร้างเขาเลย
<laughs> อยากได้เชือกไหนก็ลองโทรกลิ้งกลางติดต่อมาก่อนได้นะครับ
เย้
ราคาก็แล้วแต่ ระยะทาง ถูกใจไม่มีคำว่าแพงครับ อยากได้จัดลายหรือว่าอยากได้ใส่ชุดก็ตามใจเจ้าภาพนะครับ
เสีย โทรหาไอ้เพิ่นคนโทรเขาในเรื่องหันเพิ่นว่าเพิ่นถามพี่อยู่ โทรหาคนโทรเขาหันนะเพิ่นว่าเพิ่นถามพี่อยู่ ฮะ บ่ฮู้กันครับ อ๋อมันคือ
บวชลูกบวชหลานก็
เอ้า
ยินดีให้บริการนะครับ
ครับ เบอร์โทรเขาหันนะครับ ครับ
ลงขมิ้นเสร็จก็ลายก็จะดูเด่นชัดขึ้นกว่าเดิมครับ นี่ฮะ ภาพมุมสูงครับ เทคโนโลยีสมัยใหม่ของ ปี สองห้าหกสี่นะครับ ขอบคุณสำหรับ
โอ้
ทุกท่านนะครับสำหรับการติดตาม
คุ้มค่าโซ่อยู่ด้วยยา โซ่มาไหนเครื่องให้เทนนึงเลยยา
แล้วก็รับชม นะครับ ขอบคุณ คนทุกท่านนะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็ ช่วงวิกฤตนะครับ สนใจอยากติดต่องานก็พลายสอนสิริสักมากนะครับ กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้ด้วย คลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ